สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 9 แล้วนะคะ 9 กรกฎาคมเนาะ ก็อันนี้แม่เบญจะเก็บตกเนาะ เพราะว่า งวดที่แล้วแม่เบญได้ลงไปสำหรับวิ่งล่างตัวเดียวนะคะ ก็ แม่เบญลืมนะคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยเนาะ ลืมเอาคลิปนี้ลงนะคะ เพราะว่าหา กระดาษเก่าๆไม่เจอนะคุณผู้ชม เพราะว่ากระดาษมันเยอะนะคะ เอกสารเยอะ นี่ก็เลยนึกขึ้นมาได้เนาะ ก็เลยไปค้นนะ ค้น ปรากฏว่าไปอยู่ใน ถุงพลาสติกนะที่เก็บนะคุณผู้ชม เก็บเอกสารของแต่ละงวดเนาะ นะก็เอามาฝากท่านผู้ชม เผื่อจะเป็นประโยชน์ได้บ้างนะคะ ก็แม่เบญก็สรุปไปแล้วเนาะสำหรับเลขล่างนะคะ อันนี้ก็จะเอามาฝากเนาะคุณผู้ชม เพื่อความมั่นใจนะคะ วิ่งล่างตัวเดียวนะคะงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 นะคะ ก็วันนี้เจอกันแต่เช้าเลยนะคุณผู้ชม สูตรก็ใช้นะคะ เดี๋ยว ตรงนี้มันจะไม่ชัด ใช้หลักแสน2ครั้ง หลักสิบบน1ครั้ง หลักหน่วยครั้งที่2 1ครั้งนะคะคุณผู้ชม อันนี้มันจะไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่ามันคล้ายๆกันนะคะ7บวก7บวก0บวก5 7บวก7ได้14บวก5ได้19นะคะ ใช้9ตัวเดียวนะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก98นะคะคุณผู้ชม ถูกนะคะ ต่อมานะคะ8บวก8บวก3บวก8นะคะ หลักหน่วยครั้งที่2นะคะ8บวก8เป็น16บวก3เป็น19บวก8เป็น27นะคะ27ใช้7ตัวเดียวนะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก77นะคุณผู้ชม77นะคะ ถูกนะคะ ต่อมานะคะ5บวก5บวก4บวก8นะคะ5บวก5ได้10บวก4ได้14บวก8ได้22นะคุณผู้ชม เลข2นะคะ ตรงนี้22นะคะ22ใช้2ตัวเดียวนะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก22นะคะ ออก22ถูกนะคะ ขออภัยเนาะไม่เป็น ต่อมานะคะ0บวก0บวก9บวก5นะคะ0บวก0บวก9บวก5ได้19บวก5ได้14นะคะ14ใช้4ตัวเดียวนะคะผลรางวัลงวดต่อมาออก24นะคุณผู้ชม24นะคะ ถูกนะคะ ต่อมานะคะ8บวก8บวก6บวก4นะคะ8บวก8บวก6บวก4นะคะ8บวก8ได้16บวก6ได้22บวก4ได้26ใช้6ตัวเดียวนะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก64นะคะ ก็ถูกนะคุณผู้ชม ออก64นะ ถูกนะ ต่อมานะคะ5บวก5บวก6 2นะคะ5บวก5บวก6บวก2 5บวก5ได้10บวก6ได้16บวก2ได้18ใช้8ตัวเดียวนะผลรางวัลงวดที่ผ่านมานี่เองนะคุณผู้ชมออก83นะคะ83นะคุณผู้ชม ถูกนะคะ ออก83ถูกนะต่อไปนะคะงวดที่จะถึงนี้คืองวดวันที่16นะคะก็ใช้เหมือนเดิมใช้หลักแสน2ครั้งนะคะ หลัก10บน1ครั้ง หลักหน่วยครั้งที่2 1ครั้งนะคะ หลักหน่วยครั้งที่2 3บวก3เป็น6บวก5เป็น11บวก5เป็น16นะคะได้6ตัวเดียวนะคุณผู้ชม ก็รอผลนะคุณผู้ชมรอผลวันที่16กรกฎาคมนี้นะคะว่า6นี้นะก็ มันไป อยู่ในชุด2ตัวล่างของเมเบนนะคุณผู้ชม2ตัวล่างนะเดี๋ยว มันจะเอาให้ดู ชุด2ตัวล่างนะ เลขวิ่งเมื่อกี้นะคุณผู้ชมเลขวิ่ง6เมื่อกี้นะคะก็ มันก็ไปชนกับ พัดลมนะคุณผู้ชม ขออภัยเนาะลมมัน ได้เลข6นะเมื่อกี้นะคะ ก็ไปชนกับ2ตัวล่างที่แม่เบนได้ลงไว้นะคุณผู้ชม ถ้า6ตัวนี้นะถ้า6ตัวนี้นะ ถ้า6ตัวนี้มันมาเลขหลัก10ก็จะมี6 2 6 4 6 5 6 6 6 0 6 1นะคะ แต่ถ้า6มันมา หลักหน่วยนะคุณผู้ชม มันก็จะมีแค่26ตัวเดียวนะคะ26แค่ตัวเดียวนะ26ตัวเดียวเนาะแต่ถ้ามาหลัก10นะมันจะมี6 2 6 4 6 5 6 6 6 0 6 0 6 1นะคะ มีอยู่1 2 3 4 5 6ตัวเนาะแต่ถ้ามา26มันก็จะมี ตัวเดียวนะคุณผู้ชมถ้ามาหลักหน่วยนะ มันจะมาอะไรล่ะมา96หรือเปล่า96ไหมที่ไม่เป็น เอาชุดกันมาให้เนาะชุดกัน96 96 86นี่ที่สรุปไปนะคุณผู้ชม69นะ69มี69มาเสริมนะ อันนี้ไม่น่ามานะคุณผู้ชม นั่นเฉยๆนะแต่เลข6นี่มันเด่นมากเลยนะสำหรับเลขล่างเนาะ อันนี้ไม่เป็นสรุปไปให้เนาะเมื่อวานนะคะ ถ้ามาหลักหน่วย เพราะว่าในสูตรของแม่เบนมันมี หลัก10มันมีทั้ง6มีทั้ง2นะคะคุณผู้ชม นะคะ อันนี้การลื่นเฉยๆนะ69 ก็จะมีประมาณนี้นะคุณผู้ชม แต่แม่เบญค่อนข้างจะมั่นใจเลข6226มากเลยนะคะ เพราะว่ามัน นี่นะคะ น้องสาวแม่เบญเขาซื้อสลากมาเนาะแม่เบญฝากซื้อเนาะ เขาซื้อมาอย่างละ20ใบเลยนะ แม่เบญแบ่งมาบ้างนะเขาไม่มีเงินเนาะคุณผู้ชม นี่นะคะ ได้เลข6ตัวเดียวนะคะ วิ่งล่าง วิ่งล่างวิ่งล่างวิ่งล่างตัวเดียวประจำงวดวันที่3ประจำงวดวันที่16นะคะได้6ตัวเดียวนะคุณผู้ชมก็เก็บไปพิจารณานะคะก็ ช่วงนี้แม่เบญจะลุยข้อมูลบนนะคุณผู้ชมเพราะว่าล่างสรุปไปแล้วแต่ว่า พอดีแม่เบญลืมนะลืมเอา เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะเพราะว่างวดที่แล้วก็ลงนะลงทุกงวดนะคุณผู้ชม นะคะ ก็ก่อนจะจบคลิปนะคะก็ฝากคำเตือนด้วยนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะคลิปนี้เป็นหลักการคิดทางคณิตศาสตร์เพื่อหาค่าความน่าจะเป็นนะ ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆๆด้วยด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไอ้ที่เลข6นะคะ <coughs> วิ่งล่างตัวเดียว <coughs> กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครที่ยังไม่กด กระดิ่งก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคุณผู้ชมกดติดตามแล้วก็ต้องกดตรงกระดิ่งด้วยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ